สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่เรื่องราวของตนเองในการอ่านไพ่ครั้งนี้ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ เพราะว่าบางคน ตำหนิติเตียนมาว่าอ่านไม่ตรงเลยอะไรประมาณนี้ คือมันไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่งอะถ้าอยากจะอ่านเป็นการส่วนตัวก็ต้องติดต่อส่วนตัวกับแม่หมอพ่อหมอเนาะทุกท่านเลยที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ใครก็ได้นะคะ การอ่านแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบสาธารณะเนาะมันจะมีเหมือนพลังงานหลาย ๆ คนเข้ามาเนาะมันต้องแล้วแต่ว่าคุณมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง หรือเพ่งมาที่การจับไพ่อ่านไพ่ของเราหรือเปล่าเนาะบางเนี้ยมันอาจจะตรงมากกว่าเนาะมา เราอยากให้มองเป็นแบบวิทยาทานเนาะอ่านดูกันแบบสนุกสนุกเนาะไม่อยากให้เอาไปคลิปที่เราทำไม่อยากให้เอาไปตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ มา เราขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ เราขออนุญาตจับไพ่อ่านไพ่เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณนะคะ วันนี้เราจะจับไพ่ให้10ใบเนาะมาดูกันช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันนี้วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ มา King of Pentacles มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเงินนะ มีเงินสร้างมาจากเขาเรียกว่าอะไร สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณ คุณเป็นคนที่วางแผนจัดการบริหารงานเงินบ้านครอบครัวได้เก่ง และมันก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นลักษณะของคนที่มีความเข้มแข็ง อึดสู้อดทน และก็สามารถทำมันจนสามารถเป็นความร่ำรวย ความเป็นเศรษฐีนี่ราชาถือเหรียญเป็นลักษณะของเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยนะ มีเงินนะคะ เงินเยอะนะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การเงินมั่นคงดีมากนะคะ หรือเป็นลักษณะของคนที่อึดสู้นะเป็นลักษณะของคนธาตุดินนะสู้ทุกสถานการณ์อึดอดทนนะคะ ดูกันต่อนะ มา Four of Swords แต่ว่าช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพพี่ไพ่เขาเตือนว่าอยากให้คุณนอนหลับพักผ่อนเยอะๆนะคะ อยากให้คุณใช้เวลาในการดูแลสุขภาพของตนเอง มันเป็นลักษณะของ ความเจ็บป่วยก็ได้ หรือลักษณะของการ ต้องเจอมีดหมอ เจอการผ่าตัด เจอเข็มฉีดยาอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ การพักผ่อนของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนเหนื่อยใจก็อาจจะไปอยู่เขาเรียกว่าอะไรสปาผ่อนคลาย เอาเท้าแช่น้ำอาบน้ำบางคนก็หายแล้ว แต่บางคนถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพกายเนี่ยมันต้องรักษานะคะพี่ไพ่เขาเตือนให้รักษาดูแลสุขภาพนะคะ หรือบางคนช่วงนี้อาจจะไปคลินิกไปผ่าตัด ไปถอนฟันอะไรแบบนี้ก็ได้ มันเป็นเหมือนลักษณะของการผ่าตัดเล็กอะเนาะหรือต้องฉีดยาพบแพทย์อะไรในช่วงนี้นะคะ นอนเยอะๆนะ ไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของการพักผ่อนและนอนหลับนะคะ นอนพักผ่อนให้เต็มอิ่มนะคะ 7-8 ชั่วโมงต่อวันเนาะมา ดูกันต่อนะคะ นอนให้ตรงเวลาด้วยนะคะ มา Page of Cups นะคะ ในเรื่องของเรื่องราวข่าวดีโอกาสดีๆ ข่าวที่เรารออยู่กำลังจะเข้ามานะคะหรือช่วงนี้อาจจะมีโชคมาจากบุตรหลานบริวาร หรือถ้าใครเป็นคนโสดช่วงนี้อาจจะได้เจอกับคนที่อายุน้อยกว่า อยากมาศึกษาดูใจหรืออยากมาสร้างความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ย งานอะไรที่มันเคยมีอุปสรรคที่มันเคยมีปัญหา เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะ งานมันจะราบรื่นขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะคะ ถ้าเป็น เพราะว่าลักษณะของ Page of Cup อะ Page of Cup เขาเป็นลักษณะของความการบ่งบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะราบรื่นขึ้น และเป็นลักษณะของ การที่กำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนโสดที่รอในเรื่องของความรักก็กำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเนาะแต่ว่า มันต้องดูด้วยว่า คุยแล้วสบายใจไหมเนาะประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นการเริ่มต้นอ่ะแต่ถ้าเป็นคนมีคู่ในเรื่องของความรักเนี่ยความรักจะราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรที่หนักใจนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องน้อยใจกันบ้างเนอะมันเป็นลักษณะของความน้อยใจ ความ เอาแต่ใจของใครบางคนนะคะ แต่มันก็ไม่ได้สร้างปัญหาเยอะแยะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพเนี่ยช่วงนี้เนาะทั้งสองใบนี้เลยเขาเตือนให้ดูแลเรื่องสุขภาพอย่างจริงจังและรอบคอบให้มากกว่าเดิมนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ย งานก็มั่นคงดีนะคะ มีในเรื่องของการเงินดีนะคะ และเป็นลักษณะของการต้อง รับผิดชอบงานใหม่ๆนะโครงการใหม่ๆแต่ว่าทุกอย่างถ้าเราละเอียดเรารอบคอบเราไม่ประมาททุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะช่วงนี้มีโชคมีลาภเนาะ มีโชคมีลาภหรือกำลังจะได้รับพรอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลกำลังจะส่งพรมาให้คุณ หรือมีโชคลาภมาจากบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะเพราะเป็นคนอายุน้อยกว่าไพ่เพจเนาะไพ่ Page of Cups เนาะ มาดูต่อนะคะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะตั้งแต่วันที่5ถึง15กุมภาพันธ์นี้นะคะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกเป็นอย่างไรนะคะมาTwo of Pentacles ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการรับซ้ายจ่ายขวาเป็นลักษณะของการหมุนเงินเนาะเงินมันหมุนแต่ก็มีเงินนะไม่ใช่ไม่มีเงินเรามีเงินแต่เราต้องทำเขาเรียกว่า มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้จ่ายออกไปเนาะรับมาก็มีเงินรับเข้ามาตลอดหรืออาจจะเป็นคนที่มีรายได้ประจำมีเงินเดือนประจำแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าบ้านอะไรแบบนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้ออกไปนะคะแต่ว่ามีเงินหมุนตลอดนะคะมีเงินหมุนตลอด หมุนคือรับมาแล้วก็จ่ายไป <laughs> อยู่ตลอดเหมือนกันเนอะพอมันไม่ได้แบบนิ่งๆเงินเข้ามาแล้วไม่ได้อยู่นิ่งๆอ่ะนะเงินเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะแต่ว่ามีเงิน Nine of Swords นะคะ Nine of Swords เป็นลักษณะของเนี่ย ไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยได้พักผ่อนเนี่ยมีเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนขึ้นมา2ใบแล้วช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะคะอย่าคิดมากไม่ต้องเอาเก็บเอาเรื่องอะไรมาคิดเพราะว่า Nine of Swords ไพ่9ดาบเนาะมันเป็นลักษณะของคนที่เก็บเอาปัญหามาคิด หรือเอางานมาทำในช่วงเวลากลางคืนหรือ บางคนไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรให้คิดอาจจะติดซีรีส์ดูทีวีดูซีรีส์ติดโซเชียลเนาะก็เลยไม่ได้พักผ่อนเนาะกินเวลานอนของเราไปเยอะเนาะพี่ไพ่เตือนให้พักผ่อนเยอะๆนะคะเพราะว่าถ้าเราพักผ่อนน้อยนอกจากมันจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วสุขภาพกายสุขภาพใจมันก็จะตามมาด้วยนะคะ ดูกันต่อนะหรือช่วงนี้มีเรื่องให้คิดมากกังวลเนาะมีเรื่องให้กังวลก็เลยนอนไม่หลับนะคะเป็นลักษณะคนที่นอนไม่หลับ ดูกันต่อนะ มาThe Devil The Devil เป็นลักษณะเจ้าจอมปีศาจเนาะเป็นลักษณะของ ความคิดลบ ความคิดลบความคิดร้ายความคิดมากหรืออะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่าให้คิดบวกไว้เสมอนะคะให้คิดบวกให้คิดดีคิดดีทำดีนะคะแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเองนะคะThe Devil เนาะมันถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ถ้าเป็นในเรื่องของรักใหม่ที่เข้ามาหรือบางคนเขาอาจจะเข้ามาแบบ18บวกเนาะเราก็ เรียนรู้ให้ชัดเจนนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่ กำลังจะได้เงินแบบฟุกๆอ่ะ The Devil มันเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมเงินแบบรายได้ที่มาโดยใต้โต๊ะเงินฟุกๆเงินการพนันอะไรประมาณนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาจากความเสี่ยงการเสี่ยงก็ได้มาจากบุตรหลานก็ได้ที่เราบอกตอนแรกนะมีโชคจากบุตรหลานนะเนี่ย หรือถ้าเป็นในเรื่องของความคิดนะคะระวังความคิดของตนเองนะคะระวังความคิดในช่วงนี้การคิดลบเนาะการคิดอะไรที่มันไปในแง่ลบนะคะก็ดึงจิตดึงใจของตนเองนะโดยการเนี่ยนอนหลับพักผ่อนนั่งสมาธิมีสติอยู่กับตนเองนะคะแล้วเดี๋ยว เขาเรียกว่า พลังบวกมันจะส่งเสริมให้เรา มีเรื่องดีๆเข้ามาเองนะคะSeven of Wands นะคะในเรื่องของงานเนาะงานช่วงนี้ หนักเยอะ สู้บุกตะลุย <laughs> ทุกสิ่งอย่าง นะคะเป็นลักษณะของคนที่ต้องแบกภาระในเรื่องของงานแต่ว่า Seven of Swords เขาเป็นลักษณะของการอยากให้คุณมีสมาธิมีสติในเรื่องของการทำงานเยอะๆนะคะในช่วงนี้นะคะในเรื่องของการต้อง อยากให้คุณเนี่ยมันเป็นลักษณะของการให้มีสมาธิในเรื่องของทั้งงานในเรื่องของการใช้ชีวิตและในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับเนาะให้มีสมาธินะคะและบางคนเขาอาจจะแบบใช้เวลาว่างในการเล่นโยคะก็ได้เล่นโยคะมันก็จะฝึกสมาธิไปด้วยในตัวหรือ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปเลยก็จะดีนะเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ เนาะเพราะว่า อันเนี้ย ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนอกจากจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินที่มาจากการเสี่ยงแล้วอ่ะมันเป็นลักษณะของการเสียเงินด้วยนะคะมันมีทั้งดีและร้ายเนาะบางคนถ้าร้ายก็อาจจะมีลักษณะของการถูกโกงการมีหนี้สินก็ได้นะคะ หรือในลักษณะของ สุขภาพนะคะสุขภาพ ใบนี้มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในเรื่องของสุขภาพนะเนี่ย สุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยเขาเรียกว่า อะไร ให้ไปดูแล ปรึกษาแพทย์แล้วกันเนาะ สุขภาพไม่ค่อยดีใบนี้นะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะอย่างที่เราบอกใบนี้มันจะเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาด้วยความใจร้อนความหมกมุ่น เนาะ ถ้าใครที่กำลังจะเริ่มต้นศึกษาดูใจกับใครช่วงนี้ก็ดูเขาให้ชัดเจนก่อนนะคะว่าคนนี้เขามาคบกับเราเพราะผลประโยชน์หรือเปล่านะคะหรือมีลักซ่อน ซ่อนอะไรที่ไม่เปิดเผยหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันมี The Devil เข้ามาเนาะ นะคะ แล้วในเรื่องของงานเนี่ยช่วงนี้ต้องอึดต้องสู้ต้องอดทนหน่อยนะคะ มันเป็น Seven of Wands นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ราศีพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ พี่ไพ่ช่วยบอกทีนะ มีอะไรอยากบอกอยากเตือนอีกไหมนะคะ มาThe World The World หมายถึงความสุขแบบ Happy Ending เหมือนก่อนหน้านี้คุณ ใช้ชีวิตเนาะเขาเป็นลักษณะของคนที่ดำเนินใช้ชีวิตมาแบบ มีประสบการณ์มากมายในการใช้ชีวิตเนี่ย The World เนาะเป็นลักษณะของช่วงนี้เหมือนคุณลอยอยู่เหนือปัญหา ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาเห็นไหมมันเป็นลักษณะของคนที่ ฉันสามารถแก้ไขมันได้เนาะไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ฉันจะสามารถใช้ประสบการณ์ชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตครอบครัวหรือชีวิตในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณจะสามารถ ฝ่าฟันแก้ไขมันไปได้นะคะมันเป็นลักษณะของความสุขความอุดมสมบูรณ์เนาะ The World The World เป็นลักษณะของการเดินทางบางคน มีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้เนาะหรือมีเกณฑ์กำลังจะได้พบเจอกับโอกาสใหม่ๆนะคะ มาดูขออีก2ใบ แต่การเงินดีนะคะการเงินดีมีกินมีใช้ไม่ขัดสนนะคะ Eight of Wands นะคะ Eight of Wands เป็นลักษณะของงานเยอะงานพุ่งเข้ามาหลายทิศหลายทางใครรองานอยู่ใครตกงานอยู่จะมีงานเข้ามาเลือกเข้ามาให้เลือกนะคะ ใครสมัครงานทางออนไลน์เอาไว้จะได้รับการติดต่อกลับมาทางออนไลน์นะคะ หรือใครที่ทำเป็นเจ้าของธุรกิจอยากขยับขยายจะมีความได้เติบโตได้ขยายสาขาขยายแฟรนไชส์นะคะงานเยอะขึ้นเงินก็เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะ งานดีงานเติบโตนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไรมีงานเข้ามาเยอะนะคะมีงานเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะในช่วงนี้นะคะขออีกใบหนึ่งนะคะ มา Page of Swords นะคะช่วงนี้อาจจะเจอกับเด็กดื้อนะเด็กดื้อเด็กรั้นนะคนชอบเถียงหรืออาจจะมีปัญหาปากเสียงกับ คนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกหลานบริวารก็ได้นะเพราะเป็นไพ่เพจเนะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าแต่อันนี้เป็นลักษณะของเด็กถือดาบคนที่ชอบเอาชนะชอบ ดื้อดึง ชอบเถียงชอบดื้อดึงหรือทำอะไรจะต้องเป็นการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะเราได้มันเด็กกว่าเนาะเราเป็น The World นะคะเรามีความพร้อมเรามีประสบการณ์มากกว่าเนาะอันนี้พี่ไพ่ออกมาบอกให้เตือนเฉยๆว่าระวังคนรอบข้างเนาะมีลักษณะแบบนี้ เนาะแต่ว่ามันทำ <laughs> เขาทำอะไรเราไม่ได้ นะคะ เพราะว่าไพ่เราค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไร หรืออีกในหนึ่งอ่ะเพราะเป็นลักษณะของการที่กำลังจะได้ไปเรียนรู้เนาะไพ่สำรับนี้เนาะไพ่สำรับนี้ มันจะเป็นลักษณะของการได้ไปเรียนรู้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มันค่อนข้างจะยากเนาะค่อนข้างจะยากแต่ว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะเนาะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ต่อยอดอะไรประมาณนี้ต่อยอดในสิ่งที่ เป็นความรู้ก็ได้นะคะแต่ว่า เรากลับมาที่ The World นิดนึงเนาะ The World เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานเพราะว่ามีไพ่เนี่ยทั้ง Seven of Wands Seven of Eight of Wands Seven of Wands เนาะ7คทากับ8คทาเนาะ อยู่ตรง The World เนาะ The World เนาะมันเป็นลักษณะของความบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เรา เรียนรู้และฝ่าฟันมันมานานแล้วนะคะจากประสบการณ์ที่เรา มีอยู่เนี่ยนะคะ คุณจะสามารถลอยตัวอยู่เหนือปัญหาไม่ว่าปัญหาใดๆคุณก็สามารถแก้ไขมันไปได้อย่างที่เราบอกในตอนแรกนะคะหรือช่วงนี้มีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมักเกี่ยวข้อง กับงานที่จะต้องเดินทาง งานต่างชาติต่างประเทศนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับ สังคมอะไรที่มันต่างชาตินะเป็น The World นะคะ หรืองานมั่นคงนะคะเพราะ The World คือดาวเสาร์คือความอุดมสมบูรณ์คือความสุขแบบจีรังยั่งยืนคือลักษณะของการคิดบวกนะคะอันนี้คิดลบแต่มี The World เข้ามาต้องคิดบวกนะคะคิดบวกแล้วเดี๋ยวจะดึงดูดเอาสิ่งที่ดีๆมาให้ไม่ว่าจะเป็นความรักดีสุขภาพแข็งแรงหรือการเงินที่มั่นคงนะคะ หรือถ้าเป็นในลักษณะของ ความรักเนาะ ความรัก Page of Cup คนที่กำลังอยากเข้ามาศึกษาดูใจกับเราถ้าเราเป็นคนโสดเนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบกับคนที่โปรไฟล์ดีนะคะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะพบรักกับจากการเดินทางก็ได้ใครที่มีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไปต่างชาติต่างประเทศในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้พบรักคนนี้เขาโปรไฟล์ดีฐานะดีการศึกษาดีนะคะและหรือบางคนอาจจะอยู่ก่อนแต่งอ่ะหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของ มีความรักที่อันนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นคนโสดหรือคนมีคู่เนาะ คือ The World เขาเป็นลักษณะของ ความรักที่เข้าใจกัน ให้อภัยกันรู้เป็นความรักแบบผู้ใหญ่รู้แล้วว่าความรักคืออะไรอยู่กันแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีความประนีประนอมหรืออะไรแบบนี้ที่แบบไม่ต้องมาแง่งอนกันแบบเด็กๆอ่ะเนี่ย The World นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะการเงินดีมากนะคะการเงินดี มีกินมีใช้ไม่ขัดสนถึงบางทีจะต้องหมุนเงินบ้างแต่มันก็มีใช้มีกินมีใช้ตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ สุขภาพร่างกายต่อจากนี้สุขภาพร่างกายของคุณเนาะถ้าคุณพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มที่เนาะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะมันจะดีขึ้นเนาะ ใบนี้ถึงมันจะไม่ค่อยดีเนาะใครที่เป็น มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนาะระบบสืบพันธุ์ มะเร็งอะไรพวกนี้เนี่ยใบนี้เลยแหละเนี่ย ก็ไปตรวจไปรักษาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเนาะมันจะดีขึ้นเพราะว่า The World เขาหมายถึงความแข็งแรงนะคะที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขแข็งแรงใครเจ็บป่วยอยู่จะฟื้นตัวได้เร็วได้ไวกว่าเดิมนะคะ โอเคเนอะ โดยรวมแล้วดีพักผ่อนเยอะๆนะคะเนี่ยไพ่เตือนให้พักผ่อนขึ้นมา2ใบเลยให้นอนหลับพักผ่อนเยอะๆแล้วเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรร่างกายเราจะฟื้นฟูถ้าใครเจ็บป่วยอยู่นะคะถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยอุปสรรคปัญหาอื่นๆเราจะสามารถข้ามมันไปได้ฝ่าฟันมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะต้องอึด ต้องสู้ต้องอดทนในเรื่องของงานแล้วจะดีขึ้นนะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะหรือใครอยาก อ่านแล้ว นึกอยากขอบคุณเรา <laughs> อ่านแล้วถูกใจโดนใจนะคะ ก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะเงินหรือ donate ที่ส่งกันเข้ามาเนี่ยเราเอาไปซื้อไพ่สำรับใหม่ๆเพื่อที่จะไว้อ่านไพ่ให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไปทำบุญนะคะเพื่อเป็นการต่อยอดในเรื่องของการมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะวันนี้เราต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ